มันน่าจะเดินเข้าช่องนี้แล้วจะวิ่ง
ขอ4-5นี่เพิ่งได้5 นาที ออกรถหรือยังไม่รู้
ทราบสาเหตุนะว่าเขาทะเลาะกันเรื่องอะไรอ่ะ
อืมฮึ
แต่ผมขี่รถมาเนี่ยจะมาซื้อกับข้าว
อืม
เห็นต่อยผู้หญิงผู้ชายมันไล่ตีไล่ต่อยมันกลางถนนเนี่ย แล้วมีผู้ชายที่วินเมื่อกี้นะเขา เดินมาห้ามมันเดินมาห้ามเสร็จมันก็จะเลิกกันแล้วล่ะ ผมก็จะขี่รถออกไปสักพักมัน ด่ากันเสียงอะไรผู้ชายก็ถือมีด
อืม
เป็นมีดพับยาว ก็ยาวอยู่นะ มันมีดพับอ่ะ
ครับ
ไล่มาแทงเนี่ยจ้วงแทงเกือบ10 ทีนะ10 ทีทั้งคอทั้งอะไรเนี่ยแหละ
อืมฮึ
ผมก็ไม่กล้าห้ามมันเมายา
อืม
แล้วโน่นไปแทงเนี่ยโน่นอีกไปตามแทงที่โน่นอีก
อืม
แทงเสร็จมันก็ ผู้หญิงมันก็ยังชะโงกหน้ามันด่าอยู่นะ
อืม
พอด่าเสร็จ ที่ผู้ชายผมนอนอยู่นี่แหละมึงนอนอยู่นี่เลยผู้ชายมันก็เดินมานู่น
ขอทีพี่ เขาให้การว่าผู้ตายเนี่ย <coughs> ไปด่าไปว่า น้องที่เขารู้จักกันนะเขาก็เลยรู้สึก ไม่พอใจแทนน้องไปว่าน้องไปเอาเท้าลูบหน้าน้องน้องเขาทำไมก็เลยโกรธ
แต่ผมไม่ได้ไปแทงเขาแต่ก็คือผมตอนเช้าเขาก็เอามีดคัตเตอร์มากรีดผมก็เลย โมโหครับ
โอ้ก็เลยเอามีด สวนไป
ครับผม ก็นัวเนียกันอยู่กลางถนนนะครับ
แล้วก็วิ่งไล่
ครับ
แล้วก่อนจะเกิดเหตุนั่งดื่มเหล้าด้วยกันป่ะ
ไม่ครับ
อืมอืม
คุ้นกันครับ
รับสารภาพนะว่าทำ
ครับ
รับสารภาพไหม
ครับถ้าผมรับสารภาพแล้วเขาทำร้ายร่างกายผมผมก็ทำเขาครับ